สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการกดรับสิทธิ์นะครับ โครงการเราชนะภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับผมสามารถกดรับสิทธิ์ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปที่เพิ่งลงทะเบียนภายในเว็บไซต์ www.เราชนะ .com นะครับเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับผมก็ให้เข้ามากดรับสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการกดรับสิทธิ์สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกดรับสิทธิ์กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับผมให้ไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังในมือถือของเรานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ PIN ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อใส่ PIN เรียบร้อยแล้วครับ จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับผม ตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังของผมนะครับ ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือเวอร์ชัน 10.32.0 นะครับ วิธีการดูว่าแอปพลิเคชันของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ให้ไปที่รูปเฟืองข้างบนมุมขวาตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้มาดูข้างบนนี้นะครับ ที่เขียนคำว่าเวอร์ชันนะครับผม มันจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 10.32.0 นะครับ เมื่อเป็นเวอร์ชันนี้แล้วนะครับผมเราก็จะสามารถที่จะมองเห็นแท็บเมนูโครงการเราชนะนะครับเดี๋ยวเรามากดรับสิทธิ์กันนะครับ ให้กดไปที่ G wallet ตัวนี้นะครับผม เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย G wallet จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอกับแท็บเมนูนะครับเรียงกันอยู่แบบนี้นะครับสำหรับโครงการเราชนะนะครับ จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ เขียนว่าเราชนะนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมจะพบกับข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเขาจะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไข และก็ความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับผมเมื่อเราอ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับทำความเข้าใจกับเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ กดไป1ครั้งนะครับ มันจะกลายเป็นติ๊กถูกเห็นไหมกดไป1ครั้งปุ๊บนะครับ แถบสีฟ้าจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดยืนยันและยินยอมนะครับ กดไปเลยตึบ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ผมจะมาเจอกับหน้าจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะครับผม ตรงนี้นะครับให้เราเลือกจังหวัดที่เราอยู่นะปัจจุบันนะ อย่างเช่นนะครับตามบัตรประชาชนเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่เรามาทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะครับผมณตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราทำงานอยู่ที่นี่นะครับผมให้เราเลือกตรงช่องจังหวัดนะครับ โดยเลือกตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ กดเข้าไปนะครับทีนึง แล้วเราก็มาเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเจอจังหวัดของเราที่เราต้องการลงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นสมุทรปราการนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะครับเอากดยืนยันตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ เมื่อกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะมีเมสเซจเด้งขึ้นมาบอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้นะครับ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะกดปุ่มตกลงนะครับ กดปุ่มตกลง เมื่อกดปุ่มตกลงแล้วนะครับผมระบบก็จะเด้งกลับมาที่หน้า G wallet นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้ารวบรวมเมนูหลักต่างๆไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่แท็บเมนูเราชนะนะครับ หลังจากที่เรากดรับสิทธิ์ไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ นะครับผม เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ระบบก็จะบอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้นะครับ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าตอนนี้เรากดรับสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอเพียงวันที่ 18 กุมภานะครับ ก็จะมีเงินเข้ามาภายในโครงการเราชนะนะครับ เมื่อเงินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดในแท็บเมนูนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปสแกนจ่ายตามร้านค้าต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิธีการกดรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำนะครับ รบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากรับชมคลิปอื่นๆภายในช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ